ถ้าเกิดว่าทายชื่อเพลงถูกนี่รับไปเลย1,000เพชรสนใจปะ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
เอาจะเอาไหมถ้าไม่เชื่องั้นเดี๋ยวไปหาผู้โชคดีใหม่ละ เสียงกระตุกจังเฮ้ย
อ้าว
จะเล่นไหมถ้าไม่เล่นเดี๋ยวจะไปละ
เล่นก็ได้
<laughs> เอ้ยเสียงมันกระตุกอะเช็คเน็ตหน่อยเช็คเน็ตเช็คเน็ต
เล่นก็ได้เล่นก็ได้
พอไหม
พร้อมพร้อมพร้อม
ตะวันจัดการร้องเพลงดิ
รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาจะรักเบาเบา
อะไรละ
อ่ะเพลงอะไร
ครับ
เสียงกระตุกอะขอช้าช้าชัดชัดๆเนี่ยต้นมันห้อยนะไม่กระตุกเลยชัดแจ๋ว
โอ้ ย ทารัต
ยังกระตุกอยู่เอาไหม
พี่
เพลง
ทารารัต
อ่ะชละ ถูกไหมตะวันถูกไหม
ถูกครับถูก
อยากได้ไหม
อยากได้ครับ
สมบัติของฉันถ้าอยากได้ก็เอาไปสิ
ฮะใคร
อยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลย
ไปหาเอาเลย
จะเอาทุกอย่างบนโลกไปรวมไว้ที่นั่นหมดแล้ว
ฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว